ก็มาเก็บซ้ายอย่างเดียวเลยครับ ครับผมเก็บ
เก็บซ้ายเก็บซ้ายในที่
ก็เรื่อยๆครับตามเกมครับ
ตามเกมก่อนนะ
ครับผม
มี
ก็ พิเศษก็ไม่มีครับต้องรอดูข้างบนครับไปต่อยไปเรื่อยครับ
มั่นใจ
ฝากช่วยเชียร์เป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้มาเต็มที่ครับ ซีกทุกความมันครับ
มาสู้ครับ
มาสู้นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ก็ฝาก แฟนมวยทุกคนนะครับช่วยเชียร์ผมด้วยครับเต็มที่
สวัสดีครับ
นิดนึงยกสามเนี่ยโหต่อยพระเอกยกสี่นี่โดนอะไรเข้าไป เราจริงว่าโดนแข้งแล้วยุบจริงๆเหรอ โอ้โหคือโดนเตะก็เจ็บเลย
หมดเลยโดนแข้ง
หมดแรงโดนแข้งเลย
ยุบยุบ
มีจะอะไรจะพูดกับใครเป็นพิเศษไหมครับจะขอโทษใครไหม
ก็ขอโทษแฟนมวยว่าที่เชียร์ หมดหมดครับโดนแข้งยุบเลย
อืมแต่แต่ยอมรับว่าโดนแข้งเข้าไปเนี่ยก็ยุบจริงๆโอ้โห
คนอ่านว่าสามยกเนี่ยการแข้งซ้ายอยู่นะครับแต่ยกสี่เนี่ยเจ้า ก้องศักดิ์เนี่ยมาเร่งเตะแข้งซ้ายครับก็เจ้าแรมโบ้นี่กันซ้ายไม่อยู่ครับทำให้อยู่
ใช่ครับเขามาดียังไง
มาทุกเออแบบทุกอย่างเลยอ่ะทั้งวงนอกวงในเราดี
ทีมงานพีเคเขาก็วางแผนมาดีเขามาสู้ยกสี่ยกเดียวเลยครับผ่านเลย
ผ่านเลยนะก็ก็ยอมรับยอมรับ
ยอมรับแพ้ครับแพ้ครับเพราะเรารับแข้งเยอะไป
อนาคตของแรมโบ้ยังไงต่อครับ
ก็
ซ้อมไปก่อน
ครับซ้อมไปก่อนครับ
ซ้อมไปก่อน
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ไม่ทำให้หัวหน้าค่ายแล้วก็แฟนผิดหวังเลยนะครับ
นี่ครับทีเดียวครับ
ก้องศักดิ์เสียแขกครับ
ไม่เอา
เสียแขกเยอะๆหน่อยนะ
ใจเสีย
เอา
พี่เล่ไปไหนอ่ะเดินผ่านเฉยๆเหรอ ไม่เอาครับ
ไม่เคยทอดทิ้ง
อืม
ก็ไม่ทำให้มวยผิดหวัง
ครับแล้ว ช่องเจ็ดนี่มาชกครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอ
ครั้งแรก
โอ้ครั้งแรกในชีวิตเลยโอ้ไฟนี้ซ้อมที่ไหน
ตอนบ้าน
อ๋อเดี๋ยวก่อนหน้านี้ไปชกที่อะไรมาฮะ
นานแล้วไม่ได้ชก
นานแล้วยังไม่กี่กี่ปีแล้ว
ชกมวยไทยก็ประมาณสี่ห้าเดือน
อ๋อไม่ได้ชกมาสี่ห้าเดือนแล้วครับท่านผู้ชมครับ
แต่ชกกับฝรั่งก็
โอ้ แล้วไฟนี้เป็นไงบ้างมั่นใจชนะยกไหนเพราะแรกๆนี่ค่อนข้างที่จะโดนโดนโดน
ก็ตามสไตล์ที่ผมชกแล้วก็สามยกผมก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ผมออกยกสี่
ยกสี่เอาละครับเป็นการชนะแบบสวยงามอ่ะ ฝากขอบคุณแฟนมวยทางบ้านนิดนึง
ก็ ขอบคุณแฟนมวยที่เชียร์ผมขอบคุณมาก
เอาละครับผม